สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ Face Time นาทีเผชิญหน้า คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตหรือไม่ครับบรรดานักวิชาการหลายต่อหลายสำนักด้วยกันนะครับพร้อมใจกันรับน้องทีมเศรษฐกิจใหม่ทีมอาจารย์สมคิดแรงเหลือเกิน อย่างคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ถึงกับออกมาวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อนะครับตรงไปตรงมา มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นๆผ่านมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์หลากหลายโครงการไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังแรกหรือจะเป็นบ้านคนจนนะครับ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์วิจารณ์ว่ามันเหล้าเก่าในขวดใหม่ และไม่เชื่อว่ามันจะสำลิดผลเหมือนยุครัฐบาลไทยรักไทย สมัยไทยรักไทยเศรษฐกิจอยู่ในบริบทหนึ่ง ยุคปัจจุบันบริบทเศรษฐกิจมันได้เปลี่ยนไปเยอะ ดังนั้นยาขนานเดิมๆที่เคยใช้ได้ผลมาใช้กับสถานการณ์ปัจจุบัน มันไม่น่าจะได้ผลนี่ก็คือข้อวิจารณ์ที่ต้องถือว่าเป็นการรับน้องทีมเศรษฐกิจใหม่แรงทีเดียว แต่ผมเข้าใจว่าสังคมฟังความรอบข้างก่อนที่จะสรุปนะครับ ฟังความในใจทีมเศรษฐกิจอาจารย์สมคิดสักนิดหนึ่งดีไหมครับ ในช่วงหน้าพบกับคุณอภิศักดิ์ ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ พบกับคุณอภิศักดิ์ ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหนึ่งในทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ครับสวัสดีครับคุณอภิศักดิ์ครับ
ครับ
เข้าสู่ประเด็นนะฮะตรงไปตรงมานะ นักวิชาการเขารับน้องเขาบอกว่า บ้านหลังแรกก็ดีหรือบ้านคนจนก็ดีอย่างที่ขับเคลื่อนกันออกมาเป็นนโยบายนะครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นมันเหล้าเก่าในขวดใหม่คุณอภิศักดิ์คิดอย่างไรจะอธิบายกับสังคมอย่างไรเขาบอก เหล้าเก่า
ต้องต้องเรียนอย่างนี้ เอ่อความคิดเห็นของทุกคนเนี่ยนะครับเอ่อเรายินดีรับฟังนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่เราพยายามประมวลมาเพื่อจะมา แก้ปัญหานะครับ
ครับ
แต่ต้องเรียนอย่างนี้ว่าแพ็กเกจที่เราออกมาในเรื่องอสังหาเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ ทำอันเดียวนะครับเราทำหลายๆอัน
ครับ
เอ่อ รอบแรกที่เราทำไปเนี่ยก็มีสามเรื่องที่เราเราเราทำกันมา
ครับ
และแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็มีจุดประสงค์
ครับ
แตกต่างกันไปนะครับถ้าเรามอง เรื่องเดียวนะครับเราบอกว่าไปตอบโจทย์อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
อันนี้อาจจะไม่ใช่
ต้องมองภาพให้ครบนะครับ
ต้อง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 ดูให้ครบนะครับดูให้ครบถ้วน ไอ้ส่วนแรกที่เราออกมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของ ผู้กู้นะครับที่บอกว่า
ครับ
เนื่องจากแบงก์ไป tighten credit ทำให้ผู้กู้ส่วนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ข้างล่างจำนวนหนึ่ง
ครับ กู้ไม่ผ่าน
กู้ไม่ผ่านทั้งทั้งที่ แต่เดิมเคยกู้ผ่านแต่เนื่องจากเขาบีบอย่างเงี้ย
ครับ
การทำอย่างนี้แล้วก็บอกว่าโอเคนี่เราจะแก้ปัญหาคนกลุ่มนี้แต่ไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยที่ไม่ผ่านทั้งหมดต้องได้หมด
ครับ ครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งซึ่งถูกถูกทิ้งไว้นะครับส่วนนี้เนี่ย
ครับ
เราก็จะช่วย วิธีช่วยก็คือว่าให้อาคารสงเคราะห์เนี่ยเข้ามา
ครับ
จัดเป็นโปรแกรมพิเศษ นะครับว่าโอเคจะดูแลคนสุกกลุ่มนี้ข้างล่าง
ครับ
ขณะเดียวกันเขาก็บริหารจัดการเองโดยไปเจรจาบอกว่าถ้าดูแลข้างล่างไอ้กลุ่มข้างบนเนี่ย
ครับ
ก็ต้องส่งให้เขาด้วยนะเพื่อเขาจะได้สามารถทำกำไรจากส่วนข้างบน
ครับ ครับ
นะครับแล้วมาดูแลส่วนข้างล่างได้ซึ่งก็เป็นหน้าที่เขาเพราะว่าเขาคือธนาคารเฉพาะกิจ
อือฮึ ครับ
เขาไม่เหมือนธนาคารพาณิชย์ต้องบอกว่าโอเคเขาต้องทำแต่ส่วนกำไรนะส่วนไม่ค่อยกำไรฉันไม่ทำ อันนี้ไม่ใช่
มันก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเขาต้องทำสองส่วน
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เขาออกมามาตรการนี้ออกมาก็คือว่าเพื่อดูแลคนกลุ่มนี้
ครับ
นะทำให้เขาสามารถหา
ครับ
แหล่งเงินกู้ได้
โครงการนี้ที่เรียกว่าบ้านหลังแรกใช่ไหมครับ
เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นการบ้านหลังไหนก็ได้ฮะเป็นเป็นการแก้ปัญหา
ก่อนบ้านหลังแรก ก่อนบ้านหลังแรก
part แรกก่อน
พวกกู้ไม่ผ่าน
อ่าพวกกู้ไม่ผ่าน
ซึ่งเชื่อว่าบางส่วนเนี่ยมันน่าจะสามารถกู้ได้ แต่ที่มันไม่ผ่านเพราะอะไรฮะ
ก็แบงก์ก็ tighten credit บอกว่าภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นก็ต้อง
Conservative
ต้องยกระดับสกอร์ขึ้นมาหน่อย
Conservative มากเป็นพิเศษ
แต่ผลออกมาเป็นอย่างนี้ครับพอเรื่องนี้ออกมาเนี่ย
ครับ
เราได้คุยกับผู้อสังหาปรากฏว่าแบงก์อื่นตื่นตัว
ครับ
นะครับ ปรากฏว่าเอออยากให้กู้เพิ่ม
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มนี้
ครับ
นะครับ มันก็มีหลายๆแบงก์แบงก์พาณิชย์เอง
ครับ
ก็ไปติดต่อผู้ประกอบการบอกเอ้ยฉันก็ดูแลได้เหมือนกัน
ครับ
ฉันจะดูแลกลุ่มนี้ให้
ครับ
นะครับไม่ต้องปล่อยให้อาคารสงเคราะห์ก็ได้ซึ่งเราก็บอกว่าเรื่องนี้เราไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเราทำก็เพื่อที่จะให้ตลาดตอบสนองและตลาดมีการแข่งขันอย่างนี้ ก็เกิด
ครับ
แรง
ครับ
หมุนนะครับทำให้แบงก์อื่นๆเริ่มเข้ามาดูแลเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะได้รับการดูแล
ครับ
ไม่เฉพาะจากอาคารสงเคราะห์
ครับ
แต่จากแบงก์อื่นๆด้วย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีอันที่หนึ่ง
ไปกระตุ้นการแข่งขันในการปล่อยสินเชื่อ
ใช่ ใช่ถูกต้องเพราะแบงก์เองก็ไม่อยากจะสูญเสีย
ครับ
ในส่วนนี้ด้วย
ครับ
นะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยเป็นการ ลด ค่าจำนอง นะครับ
ครับ
นี่ก็มีคนพูดบอก ลดทำไมนะครับไปช่วยผู้ประกอบการว่าจริงๆเราไม่ได้ลดภาษีธุรกิจเฉพาะ
ครับ
เราลดเฉพาะค่าจำนอง
กับค่าโอน
กับค่าโอน
สองอย่าง
นะครับสองสองอันนี้เป็นตัวจริงๆแล้วเป็นตัวสำคัญที่ผู้ซื้อจะต้องไปจ่าย
ผู้ซื้อจ่ายเอง
ผู้ซื้อจ่าย
เป็นการลดต้นทุนผู้กู้
แต่เป็นการลดต้นทุนของผู้ซื้อรถเอ้ผู้ผู้ซื้อบ้าน
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นจุดที่เรากระจายไปทั่วและเราก็บอกว่าไม่ได้เฉพาะบ้านใหม่นะ
ครับ
บ้านเก่าเราก็ให้ด้วย
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นการ เคลื่อนให้ทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยเกิดการหมุนนะครับ
ครับ
และการหมุนอย่างนี้เนี่ย ผลที่ตามมานะครับ
ครับ
มันมีอย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้ประกอบการ ต้องเร่งสร้าง
ครับ
เพื่อที่จะโอนให้ทันภายในหกเดือนเพราะอันนี้มีแค่หกเดือน นะครับ
ครับ
มันพอเริ่มเร่งสร้างกิจการก็จะเริ่มดีนะครับธุรกิจอื่นซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีผล
ครับ
ต่อเศรษฐกิจค่อนข้างสูงเพราะว่า
ครับ
ภาคภาคอสังหาเนี่ยเป็นภาคซึ่ง มีผลตอบแทนมีผลหมุนเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่า multiplier effect เนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยหมุนได้
ครับ
นะครับ ขณะเดียวกันไอ้ส่วนที่เขาสร้างเสร็จบางส่วน ก็จะเป็นการทำให้สต็อก เริ่มมีการหมุนละสต็อกเก่าๆก็จะมีการ
ครับ
move ออกไปเมื่อ move สต็อกเสร็จก็จะเริ่มมีการสร้างใหม่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเป็นเป็นเจตนา
ครับ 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 เป็นการจูงใจให้มีการเร่งรับโอนบ้าน
เร่งรับโอนบ้านแล้วก็
เพื่อใช้ประโยชน์จากการลดหย่อนไอ้เรื่องของค่าโอนค่าจดจำนองประมาณนั้นน่ะนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ ซึ่งก็ทำให้เศรษฐกิจหมุนไป
ครับ อันนี้ก็ได้สองอย่างแล้วอย่างที่สาม
นะครับ ได้สองเรื่อง อย่างที่สามก็เป็นเรื่องที่เราบอกว่า เราให้คนที่ซื้อบ้าน นะครับ
ครับ
สามารถ เอา ไปลดหย่อน
ครับ
นะภาษีได้
ครับ
นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าบ้าน
สมมติซื้อบ้านหลังเนี้ยไปสามล้านสมมุตินะฮะ
ครับ
ก็ ก็เอาสามล้านมาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาได้
เอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามล้าน
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสามล้าน
ครับก็หกแสน
มาลดหย่อนภาษีเงินได้
ครับในเวลาห้าปี
หกแสน แต่ว่า หกแสน นี่จะต้องเฉลี่ย ห้า ปี
เฉลี่ยห้าปี
โถมไปปีเดียวไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปีนะก็ก็เป็นลดหย่อนภาษีมูลเงินได้บุคคล
โอเค ครับ ครับ
แล้วเรากำหนดว่าโอเคเพื่อให้เกิด การช่วยเหลือคนซึ่ง
ครับ
ต้องการจะมีบ้านจริงๆนะครับ
ครับ อันนี้มีระยะเวลาไหมครับว่าคุณจะต้อง
ก็ปีเดียว
ภายในหนึ่งปี
ภายในหนึ่งปี
คุณต้องกู้ คุณต้องซื้อภายในหนึ่งปี
ใช่ครับ
จึงจะได้สิทธิ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ของมูลค่าบ้านเอาไปทยอยหักภาษีได้ห้าปี
ครับ ใช่ครับ
ประมาณนั้น อันนี้เป็นรอบแรกที่ว่ากันไปสามอย่าง
อ่า
นะครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นตัวที่คนก็พูดกันบอกอ่ะกลายเป็นบ้านหลังแรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่ที่คุณดนัยพูดอันนี้
นั่นสิครับเอ๊ะแต่เห็นเงื่อนไขที่บอกว่าผ่อนปลนเงื่อนไขการกู้นะครับ ในส่วนของธนาคารธอสนะครับ
อันนี้คือ part แรกที่เล่าให้ฟัง
เห็นเขาบอกว่าเป็น ต้องเป็นการซื้อบ้านหลังแรกไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเหรอฮะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นหลังแรกคืออันสุดท้ายเนี่ย
อ๋อ อันสุดท้าย
อันสุดท้ายนี่
อันนี้รอบแรกคือยิงไปสามแพ็กเกจก่อน
อ่า
นะฮะ
ฮะรอบ
อ่ะจบแล้ว จบแล้ว
ไอไออันสุดท้ายเนี่ยคือเกี่ยวกับเกี่ยวกับหลังแรกอันนี้ก็เพื่อช่วยให้คนที่มีรายได้
โอเค ครับ ครับ
เอ่อไม่ไม่สูงมากนะครับและก็ปานกลางเนี่ย
ครับ ครับ
สามารถมี โอกาสได้บ้าน
ครับ
นะครับโดยสามารถไปหักลดหย่อน
ครับ โอเค
นะครับอันนี้
ครับ ก่อนจะพูดเรื่องบ้านหลังแรกกับบ้านคนจนเนี่ยนะครับ สามมาตรการที่ว่ากันไปนะครับ ไล่ไปไล่มามันก็ไม่ใหม่นะ มันเหมือนเป็นยาขนานเดิมๆที่ถูกหยิบฉวยมาใช้เป็นจังหวะจังหวะ และโดยหลายรัฐบาล
อันนี้เป็นเป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับ
เวลาเราทำมาตรการเนี่ยนะครับเราไม่ใช่บอกว่าเออเราไปคิดของใหม่เหมือนกับเวลาเราเป็นโรคอะนะครับแล้วรักษาโรคนะครับหมอเวลารักษาโรคเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เขาไม่บอกว่าให้หมอไปตั้งคิดยาใหม่ research ยาใหม่ซึ่งมันต้องใช้เวลาเป็นสิบสิบปีอะกว่าจะคิดอะไรออกมาได้
ครับ ครับ
มาตรการเหล่านี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นในโลกนี้นะครับเป็นเวลา
ครับ
สามสิบสี่สิบ ปีละ
ว่ากันไปแล้วตำราเล่มเดียวกันหมดนะฮะ
คือ คือเหมือนกันหมดนะครับและทุกประเทศเคยผ่านมาตรการอย่างนี้มาแล้วทั้งนั้น
ครับ
นะครับเจอปัญหาอย่างนี้เคยแก้ด้วยวิธีนี้ใช้ยาประเภทนี้
ครับ ครับ
นะครับแล้วมันได้ผล
ครับ
แต่สถานการณ์มันก็เปลี่ยนเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนใช้วิธีเดียวกัน
ครับ
อาจจะไม่ได้ผล
ครับ
มันก็ต้องผสมด้วยอย่างอื่นที่จะกระตุ้น
ครับ โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการดูเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ กำลังจะบอกว่าต้องก้าวข้ามคำว่าการเมือง รัฐบาลก่อนเคยใช้ รัฐบาลนี้ย่อมใช้ซ้ำไม่ได้
ผม
ต้อง
ผมผมว่าไอ้นั่นไม่เกี่ยว
ข้ามคำว่าการเมือง
ไอ้นั่นไม่เกี่ยวเลยนะครับสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยนะครับคืออะไรดีที่สุดสำหรับประเทศที่จะขับเคลื่อนประเทศเราไปข้างหน้าให้ได้
โอเค โอเค ครับ ครับ
อย่าไปติดยึดกับว่าเออนั่นทำแล้วเราทำแล้วทำให้เขารู้สึกว่าโอ้เขาได้หน้ามันไม่ใช่เลยครับ
ครับ อืม
ใช้อะไรก็ได้นะครับทำให้ประเทศเราขับเคลื่อนไปได้แล้วทุกคนช่วยกันทำนะครับ
ครับ ครับ
อย่าไปมองแค่จุดใดจุดหนึ่งเวลาเวลาเราคอมเมนต์เนี่ยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันมันคอมเมนต์ง่าย
ครับ ครับ
แต่คำถามเธอว่า ถ้าเป็นคุณดนัยเนี่ย
ครับ
รับฟังคำคอมเมนต์ก็ต้องถามว่าแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
จะให้ทำอย่างไร
เออมีอะไรที่จะเสนอไหม
ครับ
ซึ่งผมก็อยากจะได้ยินนะ
ครับ
นะครับมีคนเสนออะไรมามากเนี่ยก็ดีเราจะได้เอามาดูซิว่าเอออันนี้ด้วยสถานการณ์อย่างนี้เราควรจะดูอย่างนี้หรือไม่อะไรยังไง
โอเค ครับ ครับ
นะครับแต่ผมเรียนนะครับมาตรการที่เราออกมานะครับ
อือฮึ
เป็นมาตรการที่เราดูด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็ดูว่าสถานการณ์
ครับ ครับ
มีความจำเป็นอะไร
ครับ
เราต้องเติมอะไรลงไปเพื่อแก้ไขปัญหาในสถานการณ์เหล่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
และการเรื่องบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เป็นการที่เราคุยกับกลุ่ม ที่ประกอบการอสังหา
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าเขาต้องการอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งเราไม่ได้ตามใจเขาอะนะ
อือฮึ
แต่เราก็เอาบางส่วนที่เขาเสนอแนะเอามาทำเพื่อแก้ปัญหาว่า
ครับ
ไม่ให้บริษัทอสังหาในที่สุดแล้วระยะยาว เกิดปัญหาในอนาคตขณะนี้เขามีปัญหา
ครับ
ทุกคนยังขายได้สต็อกก็ยังมีพอสมควร
ครับ
ยังอยู่กันได้แต่ถามว่า แล้วอยู่ไป การโอนเริ่มช้าลงทุกอย่างเริ่ม slow down อนาคตเกิดเป็นปัญหาไหมถ้าเกิดเป็นปัญหา sector นี้เป็นปัญหาก็เป็น sector แรกที่จะเกิดปัญหา ของภาวะเศรษฐกิจเราไม่ต้องการให้ sector นี้มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ ใส่มาตรการพยุงไว้
เลือกไปค้ำไว้ก่อน
ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันเราก็ช่วย
ครับ
คนซึ่งมีรายได้น้อยซึ่งเป็นจุดประสงค์ของรัฐบาลนี้อยู่แล้วว่ารัฐบาลเนี่ยต้องการสร้างความสร้างความเท่าเทียมให้กับคนทุกกลุ่มในประเทศ
ครับ ครับ
เราเองผลักดันให้คนอื่นเดินไปคนข้างหน้าเดินขึ้นไปคนข้างหลังเราต้องมีมาตรการที่จะดึงเขาขึ้นมาพร้อมกันด้วยไม่ใช่ปล่อยเขาทิ้งอยู่อย่างนั้น
ครับ
ถ้าทิ้งไปมันก็เป็นแกปซึ่งยิ่งแกปยิ่งห่างปัญหายิ่งเยอะเพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำได้สามารถผลักข้างหน้าเดินไปข้างหน้าข้างหลังก็ควรจะมีมาตรการที่จะทำให้เขาเดินตามมาได้และนี่คือสิ่งที่เราทำ
ครับ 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 จากสามมาตรการที่ว่ากันไปแล้วนะครับ ก็มาถึงเรื่องบ้านหลังแรกกันนะครับ เออที่มามันอย่างไรครับ หลายคนไปนึกถึงรถคันแรก แล้วก็ไปแซวกัน ก๊อปปี้กันมาหรือเปล่า บ้านหลังแรกอะนะ
หลังแรกก็คือมาตรการสามที่ผมว่านั่นแหละ
คือมาตรการสาม
ที่เรากำหนดว่าจะต้องเอามาหักลดหย่อนได้อะไรต่างๆ
อือหือ
ซึ่งจริงๆมันไม่เห็นจะมี
ไอ้ที่มาหักลดหย่อนภาษีได้เนี่ยนะครับ
มีอะไรแตกต่าง
เราจะต้องเป็นกรณีของการ เอ่อ กู้ซื้อบ้านหลังแรกแล้วนะฮะ
ซื้อบ้านหลังแรก
เท่านั้น
ไม่จำเป็นต้องกู้ไม่กู้ก็ได้ถ้าคุณมีตังค์
ไม่กู้ก็ได้ ซื้อเงินสดก็ได้
เออ ซื้อเงินสดก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่พวกนี้ก็เป็นระดับ
กู้แบงค์
กู้แบงก์อยู่แล้วนะครับ
ครับ มีวงเงินไหมฮะ มีลิมิตวงเงินไหมฮะว่าบ้านราคาเท่าไหร่
ไม่ไม่ได้มี คือ คือไปกู้ที่ไหนก็ได้ในตลาดอ่ะหรือทำอะไรก็ซื้ออะไร
ซื้อเงินสดก็ได้กู้ซื้อก็ได้
ใช่
ขอให้เป็นบ้านหลังแรก
ใช่
คอนโดห้องแรกอะไรประมาณนั้นทาวน์เฮาส์ห้องแรกประมาณนี้
ฮะ อย่างที่เราเรียนเนี่ยนะครับ
จะได้สิทธิ์หมด
ลักษณะคือช่วยให้เขาเองสามารถมีโอกาสคือกลุ่มของกลุ่มข้างล่างเราไม่อยากจะทิ้งเขาไว้
ครับ ครับ อือฮึ
ให้เขามีโอกาสได้บ้านเถอะนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เขาได้บ้านแล้วถามว่าปัจจุบันแล้วทำยังไงเขาก็เขาเองเขาก็ต้องเช่าบ้านอยู่ดีอะถ้าเขาไม่มีบ้านอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าไปดูเงื่อนไขที่มันผ่อนปลนลง ผ่อนปลนลงมาตามนโยบายของรัฐบาล
อันนี้ไม่ได้บอกผ่อนปลนเลย
เอ่อ ไม่ได้ครับ ก็คือทางธอสเนี่ยได้ออก อ่า แพ็กเกจ
อันนี้อันนี้แพ็กเกจแรก
แพ็กเกจแรกที่พวกกู้ไม่ผ่าน
คือช่วยคนข้างล่าง
ฮ่าฮ่า
ที่กู้ไม่ผ่าน
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปปนกันมันก็เลย
อ๋อ ครับ
มันก็เลยงงไง
และไอ้ที่บอกว่าทำเป็นตารางเลยนะฮะ ของธอสนะฮะ
อันนั้นคือช่วย
เช่นมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามารถซื้อบ้านได้หนึ่งล้าน
นี่คือช่วยกลุ่มข้างล่าง คืออย่างกลุ่มที่กู้ไม่ผ่าน
กู้ไม่ผ่าน
คือไม่เกี่ยวกับไอ้ตรงนี้เลย
ก็ไปผ่อนคลายเงื่อนไข แต่ไอ้ตรงนี้แหละที่เขากลัวว่าจะเป็นกับดักหนี้ในอนาคต
ใช่
เพราะว่าเงินเดือนแค่หมื่นเดียวก็สามารถกู้ซื้อบ้านได้หลังละหนึ่งล้านละ
เวลา
แล้วก็ผ่อนปีแรก เอ่อ เดือนละ ห้าพัน เขาถามว่าในความเป็นจริงมันจะอยู่กันไหวเลยเนี่ย มันจะเกิดกับดักหนี้หรือไม่
เวเวลาแบงค์เวลาแบงค์ดูเนี่ยเขาก็ต้องดูถึงความสามารถในการผ่อนชำระ
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยใครมากู้ก็ให้หมด
เอาไม่ใช่แค่นี้ ต้อง ต้องดูอย่างอื่นด้วย
เขาดูอย่างอื่นเยอะแยะคือแบงก์เองเนี่ยเวลาบริหารจัดการเขาบริหารความเสี่ยงของเขา
ครับ อืมอืม
นะครับ
อืม
คนที่ภาระหนี้เยอะจนกระทั่งยังไงก็ผ่อนไม่ได้ต่อปัจจุบันหนี้เดิมก็ผ่อนไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ให้กู้ไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับอย่าไปคิดว่าโอ้มันจะต้องไปกันหมด
อย่าไปยึดไอ้ตารางที่แบงค์เขา present ออกมาเป็นสรณะว่าต้องอย่างนั้นทั้งหมด
นะไม่ใช่ ไม่ใช่
เงินเดือนแค่หมื่นเดียวก็กู้ซื้อบ้านได้ตั้งล้านหนึ่ง
เขามีปัจ
ผ่อนเดือนแรกไปเดือนละ ห้าพัน
เขามีปัจจัยอื่น
ไม่ใช่ มันต้องมีปัจจัยอื่น เออ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
นะครับมันไม่ใช่ว่าเอาไปคิดแค่นั้นแล้วก็ไปโอ้โหไป จินตนาการเอาเองซึ่งมันไม่ใช่อะนะครับ
เฮ้ยถ้าคุณอภิศักดิ์ฮะหลายคนเห็นตารางผ่อนปลนการปล่อยกู้ ของธอสครั้งแรกก็ตกใจนะโอ้เงินเดือนหมื่นเดียวกู้ซื้อบ้านได้ตั้งล้านหนึ่ง
นี่คือนอมว่าโอเคเนื่องจากเขาผ่อนเกณฑ์บางเกณฑ์ทำให้สามารถทำได้ถึงขนาดนั้นแต่ยังมีปัจจัยอื่นที่เขามาเวลาทำ
อ่า ครับ
scoring ก็มีโอ้โหปัจจัยเยอะแยะ
อ๋อครับแสดงว่าเวลาที่เขาแถลงข่าวก็แถลงไม่หมด
ก็
ยังมีปัจจัยอื่นหนึ่งสองสามสี่ห้า
แบงค์แบงค์จะไปบอกผมวิธีสกอร์ผมทำยังไงทำไม่ได้หรอกบอกก็
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
public ไม่ได้นะครับ
ครับ
ทีนี้เขามาอันสุดท้ายก็คือบ้าน
บ้านคนจนอ่าอ่านี่แหละ
คนจนนะครับ อันนี้เป็นเกิดจากการที่ เรามาเชิญผู้ประกอบการ
ครับ
นะครับมาบอกว่า เออถามว่ามาตรการที่ออกมาเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ซึ่งเขาก็เล่าออกมาว่าโอเคค่อนข้างดีนะมาตรการสามอันนี้ที่ออกมานะที่ผมเรียนอันแรกก็คือว่าไอ้แบงค์เริ่มตื่นตัวแบงค์อื่นซึ่งไม่เกี่ยวข้องเลยก็เริ่มตื่นตัวต้องการจะมาให้ซึ่งอันนี้เป็นผลดีกับผู้
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ผู้ ผู้ซื้อบ้านนะครับ
ครับ
อันที่สองก็บอกว่ามาตรการที่ลดอันเนี้ยก็ทำให้การยอดขายเขาเพิ่มเพิ่มมากขึ้น
ครับ
อ่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องดีนะจุดประสงค์อันนี้ก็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 สำเร็จผล
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราดูเนี่ยนะครับก็คิดว่าโอเคอยู่ในวิสัยที่
ครับ
ที่น่าจะพอไปได้นี้ก็เลยคุยกับทาง ผู้ประกอบการเพิ่มเติมบอกว่าเอ๊ะ
ครับ
มีความเป็นไปได้ไหมที่ผู้ประกอบการเนี่ย
ครับ
จะร่วมกัน นะ ทำเป็น เวนเจอร์เป็นบริษัทคล้ายๆเป็นบริษัทร่วมทุน
เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างรัฐกับเอกชน
นะครับ จะรัฐเอกชนก็ได้จะเอกชนอย่างเดียวก็ได้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยทำหน้าที่เป็นคล้ายๆเป็น social enterprise
อ๋อกิจการเพื่อสังคม
กิจการเพื่อสังคมไม่เอากำไร
ครับ
นะครับ รัฐอาจจะ ให้ที่บางส่วน
ครับ
นะครับซึ่งอาจจะอยู่ใน location ซึ่งดีพอสมควร
ครับ
นะครับแล้วก็ให้ social enterprise อันนี้ที่รวมกันเนี่ยมาสร้าง
ครับ
แล้วก็เอาบ้านเนี่ยนะอันนี้มาให้ขายให้กับคนจน
ครับ
คนคนรายได้น้อยหน่อยเพื่ออย่างน้อยเนี่ยให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้มีบ้านได้จริงๆนะครับ
ครับ
ในอดีตที่เราทำกันมานะครับเราก็อาศัย ไอ้อะไรนะ
การเคหะ
การเคหะนะครับบ้านเอื้ออาทรนะครับบ้านมั่นคง
นั่นสิครับกำลังจะถามว่าบ้านคนจนของยุคนี้มันจะเหมือนบ้านเอื้ออาทรไหมฮะ
นะครับ แต่แต่ลักษณะมันออกมาอย่างนี้นะครับ
ฮะ
ลักษณะของเขาเองบ้านเอื้ออาทรที่เฟลเนี่ยทั้งหมดก็คือว่า
ครับ
คุณไปกำหนดแล้วก็อะไรก็ได้ไปอยู่กลางทุ่งอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ไงคนหนึ่งอยู่กลางทุ่งมันเดินทางวันวันหนึ่งเสียร้อยสองร้อยบาทมันแพงกว่ามันค่าใช้จ่ายเยอะแยะเพราะฉะนั้นมันถึงเกิดบ้านร้างอะไรต่างมีอะไรเยอะแยะเพราะ location มันไม่ใช่
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่เราคิดอย่างนี้ก็คือว่าให้มี location มันใช่จริงๆนะครับแล้วให้คนเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสนะครับ
อือฮึ
มาช่วย
ครับ
ขณะเดียวกันผู้ประกอบการก็จะสามารถที่จะเข้ามา ช่วย
ครับ
ผู้ประกอบการจะมีความชำนาญ
ครับ
นะครับรัฐเองถามว่ารัฐเองชำนาญมากไหมคำตอบคือไม่ได้มากหรอกแต่ผู้ประกอบการถ้าเข้ามาร่วมแล้วก็มาสร้างอย่างเหล่านี้
ครับ อือฮึ ครับ
แน่นอนเราจะได้ของซึ่งดี
ครับ
นะครับ environment ดีทุกอย่างดีสภาพดีอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยเสริมให้คนซึ่ง
ครับ
มีรายได้น้อยสามารถจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ของของรัฐเองทำเนี่ยนะครับผ่าน การเคหะเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆปีหนึ่งเขาทำได้ไม่มากเพราะกำลังเขามีจำกัด
ครับ ครับ
วันก่อนเขาเล่าให้ฟังบอกว่าภายในห้าปีก็จะทำประมาณสักสองล้านกว่ายูนิต
ครับ
ซึ่งจริงๆถ้าเทียบกับคนที่มัน require มันมีมากกว่าเยอะ ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราก็เลยคิดบอกเออถ้าเอาเอกชนมาทำ เขาน่าจะทำได้มากกว่านี้มหาศาล
ประสิทธิภาพน่าจะสูงกว่า
น่าจะดีกว่าเยอะ
ทำได้เร็วกว่าทำได้เยอะกว่า
ใช่แล้วของที่ออกมาก็น่าจะคุณภาพ
ครับ
ดีกว่าด้วยซ้ำ
ราคาเท่าไหร่ฮะที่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 ตั้งไว้
นะครับ ก็มีกันคุยกันนะยังไม่ได้ final นะครับบอกว่าสักห้าหกแสนได้ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า เป็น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 บ้านชั้นเดียวเป็นบ้านแฝดเป็นทาวน์เฮาส์หรือเป็นคอนโดหรือเป็นอะไรฮะ
มัน คือแล้วแต่สัตว์แล้วแต่ที่
แล้วแต่ที่
แล้วแต่ที่ในกรุงเทพอาจจะเป็นแค่เป็นคอนโด
ครับ
นะครับในต่างจังหวัดที่หัวเมืองออกไกลออกไปอาจจะเป็นบ้านเดี่ยวได้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ลักษณะมันก็ดูแต่ว่า
แต่ว่าหลักการคือห้าหกแสน
ห้าหกแสนเพราะฉะนั้นก็ให้
บนที่ดินของรัฐอืม
อาจจะเป็นที่ดินของรัฐหรือว่าเอกชนร่วมกันก็ได้
ครับ ครับ
คืออันนี้ร่วมกันเป็น social enterprise ก็คือว่า
ครับไม่เอากำไร
ทำ ทำอะไรก็ได้ไม่เอากำไร
เพื่อคืนสังคม
ถ้ามีกำไรพอก็เอากลับมาหมุนต่อไปสร้างอันใหม่ที่ใหม่
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
นี่คือแนวคิดนะครับ
มันไปมันจะไปตีจะไปกระทบกับการเคหะรัฐรัฐวิสาหกิจหรือไม่ครับ
เราเราบอกให้เขาร่วมกัน ถ้าเป็นไปได้
ให้การเคหะมาร่วมกับเอกชนด้วย
ร่วมได้ก็ดี นะครับหรือถ้าการเคหะมีส่วนเองของตัวเองที่ต้องทำก็ทำไป
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนนี้คือส่วนที่เราบอกว่า
ครับ
เราจะใช้เรื่องนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ใช้พลังเอกชน
ครับ
ช่วยดึงเอา
ครับ
คนที่อยู่ sector ข้างล่างให้พยายามขึ้นมา
ครับ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมอยากเห็นก็คือเอกชนรายใหญ่ๆเมื่อมีกำลังแล้วมีความสามารถแล้ว
ครับ ครับ
ควรจะ ช่วยกันดึงคนข้างล่างขึ้นมาให้ได้ให้หมด
ครับ ครับ
อย่าปล่อยให้คนที่อยู่ข้างล่างอย่าไปคิดแต่ธุรกิจของตัวเราเอง
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นแนวคิดแล้วเราเรื่องเหล่านี้เนี่ยถ้าทุกคนเนี่ยบริษัทใหญ่ๆสามารถคิดได้
ครับ
และทำอย่างนี้ได้
ครับ
นะครับอาจจะไม่ใช่กับ คนกลุ่มนี้
ครับ
อาจจะมีเรื่อง เอส เอ็ม อี เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สามารถช่วยเขาแล้วก็ดึงเขาขึ้นมาให้ได้
อืม
ไปกันเป็นกลุ่ม ประเทศไทย
ครับ
นะครับเรื่องความเหลื่อมล้ำก็จะค่อยๆลดลง
ครับ
นะครับแต่ผมก็อยากจะฝากผู้ประกอบการใหญ่ๆให้รู้สึกว่า มีความรับผิดชอบซึ่งเหล่านี้นะครับเราเองก็พยายามเน้นเรื่อง ซี เอส อาร์ มาโดยตลอดนะครับว่าไปทำนู่นทำนี่เพื่อสังคม
ครับ ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่ากลุ่มผู้ประกอบการโดยเฉพาะอสังหาสามารถรวมกลุ่มอย่างนี้ได้
ครับ
คุณดนัยลองคิดดูสิครับว่ามันสามารถที่จะมีพลัง มากแค่ไหน
ครับ
ที่จะดึงคนเราบางคนอีกกลุ่มหนึ่งให้สามารถมีบ้านได้อยู่ได้ด้วยด้วยด้วยดีนะครับ
ครับ บ้านคนจนนั้น ภายในหนึ่งเดือนสามารถที่จะตกผลึกเป็นรูปธรรมเป็นแผน action อะไรที่ชัดเจนหรือไม่ขนาดไหนครับ
ทางทางกลุ่มสมาคมอสังหาก็เขาบอกว่าเขาขอเวลาเดือนหนึ่งนะครับคือเขาก็ต้องไปปรึกษาหารือภายในเพราะว่าเขาก็หลายเจ้า
เดือนหนึ่ง ครับ
นะครับไม่ใช่เขาเจ้าเดียวมีหลายๆเจ้านะครับต่างคนต่างมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
ในหลักการก็คือว่าเขาจะไปดูซิว่าจะทำยังไงได้บ้างแล้วก็ตกผลึกภายในเดือนหนึ่งให้เราเห็น
ครับ แต่ว่าเอกชนที่จะมาร่วมโครงการนี้นั้นหัวใจต้องใหญ่ๆสักนิดนะครับต้องรับว่ามันก็กระทบกับธุรกิจของเขาไม่มากก็น้อยไม่ตรงก็อ้อประมาณนั้นนะฮะ
คือ คือ segment นี้เป็นเป็น segment ที่รัฐบาลเป็นคนดูแลไม่ใช่เขาดูแล
อืม ครับ
คือของเขาเองเขาจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ
ครับ
แต่แต่ segment นี้เป็น segment ที่
ครับ
ที่รัฐบาลต้องดูแลแต่พลังของรัฐบาลเองที่ผมเรียนนะครับ
ครับ
ถ้าห้าปีทำได้สองล้านกว่า unit มันก็ เหนื่อยเล็กไปหน่อย
โอเค
น้อยไปหน่อย
แต่ว่าแต่ว่าหลักคิดตรงนี้บนที่ดินที่รัฐจะจัดหาให้นะฮะ
ซึ่งอันนี้เราต้องไปทำ
โอเค
อันนี้นี่เป็นภาระหน้าที่ของรัฐที่ต้องไปดูนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ภายใต้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นๆ ที่ถูกวิจารณ์ว่าเหล้าเก่าในขวดใหม่
เราคุณดนัยดูว่ามันใหม่ป่ะ
คุณ คุณอภิศักดิ์พยายามจะบอกกับทุกคนว่า บางทีก้าวข้ามคำว่าการเมืองบ้างก็ดีประมาณนั้นนะฮะเป็นบทสรุปนะฮะ
ครับ
ขอบพระคุณนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ เอาละครับคุณผู้ชมคุณคุณอภิศักดิ์บอกบางอย่างเหล้าเก่าในขวดใหม่แล้วไง คนวิจารณ์มีข้อเสนอที่ดีกว่านี้หรือไม่ ขอให้มองเอ่อผลที่จะได้รับจากมาตรการที่เคลื่อนกันออกไปจะดีกว่า เอาละครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ